บานาวัวซูซองเฟซาลองซาลองเฟอร์ เออเมเตกู <laughs> แดดดีมากนะ สุดยอด ของความงามนะคะทุกคน เราก็จะเดิน ผ่าน ภูเขาลูกนี้ไป ว่าไปเซ เออ เซมองตัน เราก็จะเดิน ผ่านภูเขาลูกนี้ไป ทุกคน Ce chemin pour marcher et pour monter et descendre pour aller arriver กลับบ้านนะ จะไปถึงร้านอาหาร อีกประมาณยี่สิบห้านาทีสำหรับพี่นีก็ไม่รู้ว่า เท่าไหร่นะคะทุกคน เราก็ยังไม่หยุดการ เออ เดินขึ้นนะคะ ภูเขา ก็สูงแต่เราก็ มาจนถึงนะคะทุกคน ภูเขาลูกนี้นะคะ เราก็จะเห็นอยู่ตรงไหนเราก็จะเห็นได้ไกลมากเพราะเขาสูงเนาะ เขาเรียกว่าดองอามิดีนะคะดอง อามิดีนะคะ ภูเขาลูกนี้เนาะ ดอง อามิดี ภูเขา ถ้าเราอยู่ท้องถนนเราก็จะเห็นภูเขาลูกนี้ ไกลๆนะคะ เราก็ขึ้นมาเกือบจะถึงนะคะทุกคน ภูเขาสูง ดองอามิดี น้ำตกที่เราเห็นตกลงไปนะ ถ้าก็ตกไปจากยอดเขานี้ก็จะตกไปทีนิดๆนะคะทุกคน แต่ พอไปอยู่ข้างล่างก็จะรวมตัวกันตกแบบ แรงๆเลยนะคะ ฟาร์มงาม ฟาร์มงามสุดบรรยายนะคะทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็น จุดชมวิวเนาะ สำหรับคนที่จะขึ้นไป นั่งเนาะ นั่งตรงนี้นะคะ แต่ พี่นี้คงไม่ไหวนะคะ เพราะเราลง <laughs> ขึ้น เราก็จะเก็บภาพเอาไว้เนาะ เออ เพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะไปถึงร้านอาหารเนาะ ป้าเหล่ก็นำทางไปก่อน แล้วนะคะทุกคน ทุกคน เห็นเนอะ บ้านเล็กๆสี่หลังไม่แต่บ้าน อันนู้นนะคะโอ้ยโอ้ยโอ้ย